ยักษ์เลยนะ โอ้ได้กินหมดเลยก่อนหน้านี้จะกินชามไหนก็10 กว่าชามเลยเชียวนะ
หมดนี่กินเยอะขึ้นกระเพาะเลยเนี่ย
ไม่ ไม่
เอาลูกจิ้มกับแคบหมูสับ
ไงซิมบ้า
สีว่า
เจ้ามาทำอะไรถึงนี่แทบโดดเดี่ยวเดียวดาย ดีมากโค มันเป็นไปตามแผนที่วางไว้
เจ้าเปล่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้นะ
ขยี้มัน
ไม่
ใช่ มันเสร็จเราแล้ว ทำที่ฝึกกันมาให้ดีรุมแบบสิงงู ฆ่ามันโคฆ่ามันฆ่ามันเดี๋ยวนี้
โอ้ลูกจะลุยให้ดูแม่จ๋า แม่จ๋าแม่ดูอยู่ไหม ข้าต้องทำเพื่อแม่ แล้วก็ทำเพื่อตัวข้าเอง นี่แหละเวลาเพื่อสร้างชื่อของข้าโว้ย
ไม่